ยกให้ไพ่อภิสิทธิ์ชนถอดรหัสทักษิณกินรวบกับดักอันตรายฝ่ายอนุรักษ์นิยมในวันที่ขั้วอำนาจเดิมต้องอาศัยเสียงเพื่อไทยสยบก้าวไกล บทสรุปของทักษิณชินวัตรในการเดินทางไปปิ๊กบ้านกราบไหว้อัฐิบรรพบุรุษที่เชียงใหม่ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมควรจะถูกบันทึกไว้สั้นๆอีกครั้งหลังจากที่สัปดาห์ก่อนเล็กเลียบด่วนได้กล่าวถึงภารกิจสำคัญของทักษิณไปบ้างแล้วซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามนั้น มองย้อนปรากฏการณ์ทักษิณปิ๊กบ้านหนนี้แล้วสรุปเป็นข้อๆในเชิงวิเคราะห์ข่าวได้ดังนี้ หนึ่ง ทักษิณใช้ต้นทุนสูงมากในภารกิจครั้งนี้ต้นทุนสูงที่สุดก็คือการเปลือยให้คนทั้งประเทศมีความรู้สึกอย่างเดียวกันว่าที่ผ่านมาทักษิณไม่ได้ป่วยหนักหรือป่วยวิกฤตจริงๆ จากนี้ไปการตรวจสอบข้าราชการเมืองข้าราชการประจำหน่วยงานที่รู้เห็นเป็นใจในการช่วยทักษิณแม้แทบจะมองไม่เห็นหนทางชนะในตอนนี้แต่อนาคตอะไรก็อาจเกิดขึ้นได้ สอง การไปเชียงใหม่ทักษิณได้รับการต้อนรับดูแลเอออวยจากฝ่ายการเมืองฝ่ายประจำยิ่งกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีและพี่น้องคนเสื้อแดงที่บริหารจัดการกันมาจำนวนหนึ่งมองให้ลึกลงไปค่อนข้างจะขาดความมีชีวิตแม้ว่าในทางการเมืองการปิ๊กบ้านของทักษิณหนนี้จะเป็นการส่งสัญญาณให้คนเชียงใหม่รู้ว่าทักษิณกลับมาแล้วก็ตาม สาม สมการการเมืองเชียงใหม่ในปัจจุบันสสสิบคนเป็นพรรคก้าวไกลเจ็ดคนเพื่อไทยสองคนพลังประชารัฐหนึ่งคนส่วนนายกอบจคือสวก้องหรือนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรคนของพรรคเพื่อไทยตอนแรกคาดกันว่าตระกูลบูรณุปกรณ์บ้านใหญ่ที่เคยล้มหัวจมท้ายกับพรรคเพื่อไทยจะหวนคืนมาจับมือกับทักษิณเพื่อไทยในทันทีแต่ยังไม่เห็นภาพนั้นดูแล้วแต่ละฝ่ายยังตรึงกำลังกันอยู่ สามจุดหนึ่ง ศึกชิงนายกอบจต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อไทยเจ๊แดงหรือเยาวภาวงศ์สวัสดิ์คงจะหนุนสวก้องลงนายกอบจต่อขณะที่พรรคก้าวไกลจะส่งดรพันอาจชัยรัตน์อดีตผอ.สำนักงานนวัตกรรมแห่งประเทศคนหนุ่มคนเชียงใหม่ลงสมัครทำให้ทัศนีบูรณุปกรณ์อดีตสสเพื่อไทยที่ไปลุ้นอยู่ด้วยอกหัก สามจุดสอง การเลือกสสบารมีทักษิณน่าจะช่วยให้พรรคเพื่อไทยทวงคืนเก้าอี้ในบางเขตกลับคืนมาได้บ้างแต่หนทางที่จะกวาดยกจังหวัดแบบเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วยากที่จะเกิดขึ้นได้อีกด้วยหลายเหตุผล สี่ อย่างไรก็ตามสำหรับการเมืองระดับชาติในขณะนี้เล็กเลียบด่วนพูดคุยเสวนากับนักวิชาการมาหลายสำนักมีความเห็นตรงกันประการหนึ่งว่าทักษิณเพื่อไทยถือไพ่ดุลอำนาจเหนือกว่าทุกฝ่ายจนพูดกันว่าทักษิณกินรวบเหตุเพราะฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือขั้วอำนาจเดิมยังต้องอาศัยเสียงของพรรคเพื่อไทยสยบหรือตรึงพรรคก้าวไกลที่ถูกขีดเส้นใต้ว่าเนื้อแท้แล้วยังเป็นปฏิปักษ์กับสถาบัน ดังนั้นการล้ำเส้นความเป็นอภิสิทธิ์ชนของทักษิณในเวลานี้ยังไม่ใช่ปัญหาหลักในสายตาของผู้นำฝ่ายอนุรักษ์นิยมทั้งที่เป็นจุดแห่งความเสื่อม ฝ่ายอนุรักษ์นิยมระแวงเหมือนกันว่าพรรคเพื่อไทยว่าจะเบี้ยวข้อตกลงโดยเฉพาะหลังวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่สมาชิกวุฒิสภาชุดปัจจุบันหมดวาระและสิ้นอำนาจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยอาจไปจับมือกับพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลได้เพียงแต่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมประเมินว่าทักษิณใจไม่กล้าพอที่จะเลือกหนทางนั้นเพราะสุ่มเสี่ยงที่ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย